นางเอกสาวเปิดโหมดคลั่งรักพระเอกตรงสเปคมาจีบแค่เห็นหน้าก็แฮปปี้แล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมีโมเมนต์ทำให้แฟนๆฟินอยู่บ่อยครั้ง ระหว่างโบเมลดากับอาเล็กธีรเดช ไม่ว่าจะกินเที่ยวพากันไปทำเล็บ ทำสีผม มุ้งมิ้งตามประสาคนกำลังปลูกต้นรัก ทำเอาแฟนๆยิ้มตามกันไม่ไหวเลยละจ้า ซึ่งล่าสุดทางด้านสาวโบก็ได้มีโอกาสไปเป็นแขกรับเชิญรายการเจ๊คิมกินรอบวง EP 90 มีบางช่วงบางตอนเล่าถึงจุดเริ่มต้นที่อาเล็กเข้ามาจีบ โดยสาวโบเล่าว่าขอไลน์เขาก็แนะนำตัวสวัสดีครับผมชื่ออเล็กนะครับ ชอบกินนู่นนี่อายุเท่านี้นะครับ ก็น่าจะสมัครเป็นแบบมาขอเป็นแฟนหรือเปล่า หนูเลยส่งกลับไปว่าเราชื่อโบเมลดา จุดที่รู้สึกว่าคนนี้แหละคุยด้วยได้แล้วจริงๆ คือจุดที่เราไม่มีคนอื่นเข้ามาแล้วค่ะ โบเป็นคนคุยทีละคน ไม่ดีก็ตัดและเริ่มต้นใหม่ เรียกว่าอยู่ในใจไหมอยู่อยู่แล้วให้ทุกห้องเลย ชอบตรงไหนของอเล็ก อย่างแรกเลยคือตรงสเปคชอบตี๋ๆแบบเห็นแล้วอู้ เห็นหน้าก็แฮปปี้แล้ว เห็นหน้าก็กระชุ่มกระชวยนะแม่ คลั่งรักไหมก็พอตัว ก็มีบ้างปะแม่ เขาเป็นคนเปย์เรื่องอาหารดูแลในชีวิตประจำวัน ที่ชอบถามกันว่าทำไมไม่เรียกว่าแฟน ก็เพราะผู้หญิงพูดก่อนอะไม่ดี ก็ให้ผู้ชายพูดแต่ผู้ชายไม่พูดสักที